ไม่มืดเถอะ
ชัตเตอร์แล้ว
มืดต้องไปฝั่งเนี้ย
ชัตเตอร์แล้วชัตเตอร์แล้ว
ได้ไหม พ่อไม่อยู่พ่อคุยอยู่
เปิดรถ
ต่อหันมาหน่อยลูก
ตั้งแต่เช้า
เมื่อยแน่คืนนี้
นิดหน่อย
พี่ Tao โอเค ค้างไว้ โอเค
อะไรนะครับ ข้าวสวย ครับ
เบ๊ะ
ต้องมา ไม่ได้พูดเลย
เออเต๋าปกป้องตลอด
เราในใจเต๋าบอก
ในใจเต๋าคิดอย่างนั้นคิดเหมือนป้าย
พี่ Tao อันนี้แทนได้ไหมอ่ะ
นี่ของเขา
ทำหน้าอย่างเมื่อกี้
บอกบอกแบบเปิดประตูรถ
เต๋าเก็บของแล้ว
ครับ
ผมทรงนี้หรอ
เนอะทำอย่างนี้เลย
เสร็จยาก Tao บอกทำเองไม่ได้
สองชั่วโมง ว่า
แล้วก็ล้าง
ปีนตัวไม่ใช่
กดต้องหน้า
งั้นอยู่ไปก่อน
ครับ อ่า
สาวสองนิ้วอ่ะ
เร็วไป เออเอาใหม่
เอาใหม่ พี่ Tao เอาใหม่
ถ่ายเลย เอา
จะถ่าย
เออเปิดให้ถูกหน้าแล้วบอก ปากกา
ที่ถ่ายวันนี้จะได้เห็นเมื่อไหร่อ่ะ ไม่รู้
น่าจะเร็วๆนี้
อ๋อ
นาก็น่าจะสิ้นเดือน
สิ้นเดือน
เออว่าไกลไปนะ นี่ยืนตรง
เขาใช้กี่รูปเนี่ยถ่ายทั้งวันเลย รูปเดียว
หรือเปล่า
อะไรก็ได้ วาดรูปวาดรูปพี่ Tao
หน้าไหนครับหน้านี้เหรอ
ดีนะตัดสินใจ
พี่นัทตักมาให้
เฮ้ย
ปลา
อะไรอ่ะ
พี่นัทให้พี่
เดี๋ยวพี่ให้ชุดสังฆทานน้องเลย
อุ้ยถ่ายมาได้ป่ะ
คือสังฆทาน
น้องทำบุญไง
โดเรมอน
นัท
ถ่ายใหม่ไหม
เปลวนอยหม่นเทามืดมนเศร้าแสรันทดท้อหมดหวัง
เรียบร้อย
หนักไปนะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มได้ปะ
โอเค
บ๊ายบาย
ให้แน่
ครับแน่น
น้องแน่
ไม่นะ น้องไม่เป็นเป็น
ไม่เอาเป็นเป็นแบบไหนจะประกาศเกี่ยว
ปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูป ถามว่าเราไลฟ์ที่ไหน มันต้องทำตัวไง มันต้องไงนะถามกดที่ไหน
ว่ายน้ำมา เมื่อไหร่จะถึงแล้วว่ายน้ำมา
พี่สอง
ก็ใกล้แล้วนะ
ได้
บอกถามรอคนนี้ รอนัดนะ ผมมึง
ทำไมหรอ
ปิ่นเพื่อ
เครื่องค้างตลอด เมื่อก่อนพี่ก็เป็นหลังๆพัฒนาละถามพี่ Tao ได้เมื่อก่อนถ่ายพี่ Tao ไม่ได้เลยเครื่องค้าง
อะไรนะ
วันนี้ไม่ได้ยกให้เหรอคาเมโนโกะ
ถ้าหนูกลับไม่ได้นะไม่ไหวแล้ว
คาเมโนโกะพี่กาขึ้นตรงไหนอะ
อาจจะขึ้นมาใหม่ก็ได้มั้ง
หรือออกไปไหน
ครับ
ออกไปไหนออกไป
ได้ครับ
แล้วทุกคนมาหมดเลยไปได้ไง
แต่ว่าอะไร
ถามว่ามีใครไปเรือ ไม่คู่อื่นมาไม่คู่อื่น
ไม่ใช่อาร์ตแกงส้มนะ
ไม่เอา
ถ่ายเซเลบต่อยไปให้
ไม่ไปแล้วนะ ไปแล้วเหรอ
พ่อสวัสดีค่ะ ขับรถดีค่ะพ่อ
โอเคได้
สาวพรุ่งนี้เจอกันนะ